ไม่มีครับไม่มี ก็ยังทำงานตามหน้าที่ปกติอยู่
เห็นเห็นวันนี้รัฐมนตรี
นั่นค่ะในส่วนของประชาธิปัตย์เองเนี่ยค่ะเขาเหมือนเรียกร้องว่าอยากจะให้มีการปรับครมค่ะ ทางพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยยังยังยังคงจุดยืนเดิม
คนปรับครมคือนายกรัฐมนตรีนะครับ
นั่นแหละค่ะเขาจะส่งสัญญาณไปที่นายกรัฐมนตรี
ตอนนี้ภูมิใจไทยยังไม่ได้ รับสัญญาณอะไรเลยนะครับ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าหากปรับไปแล้วนี่คือจะมีผลอะไรต่อพรรคภูมิใจไทยไหมครับ
ไม่มีครับ พักพักใครพักมันนะครับ
หัวหน้าครับมีการ
แต่ละพักก็ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องทำตามกันทุกเรื่องนะครับ
หัวหน้าครับมันยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์รูปที่รูปที่หลุดมาจากท่านนายก แล้วก็ท่านอนุพงศ์ว่ามีการส่งไม้ต่อให้หัวหน้าเป็นนายกต่อ
พอพอพอ
จริงๆเลยฮะกูนึกแล้วห้องน้ำแม่ง
โอ้ยแม่นี่ไง โกงแล้วไม่เอา ก็เขาไม่ให้เขาจะไม่ให้ไง เขาจะไม่ให้แต่เราจะเอา